ไม้ปัก
เดินดีๆครับ เห็นแต่เสียบัดนี้เห็นแต่เต้น เอากล่องนี้ไอ้นี่สิเว้าหนึ่งสู่ฟัง
อุ้ยไลฟ์สด
สวัสดีค่ะ
ป้าดฝากช่องแม่พญาลำเพลินด้วยครับว้ายคนดู 2,000 กว่า ป้าดทำไมเราไลฟ์คนดูไม่ถึงขนาดนี้เลยเนี่ย
ไม่ อันนี้ช่องน้องอุ๋งอิงไงมันก็เลยคนเยอะ อันนี้ช่องเกาะติดอุ๋งอิงไง
เอาเหรอ
คนเบิ่งหลาย
สวัสดีครับ
เพิ่นอยากมารวมบุญน้ำเพิ่นมาบ่ได้จ้ะเพิ่นเสียดายหลาย
ป้าด
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางแล้วนะคะ
อันนี้
ใจเอามาอ้างนี่อยากเห็นน้ำแหม
นี่เนี่ยเขาจะเริ่มประมูลที่500 บาทครับ
เพิ่นจะเอาเก็บแล้ว
ป้าด เอาจะ
มีตัวเดียวในโลกก็สั่น
เขาจะประมูลไหม
โอ้ยบ่ตัวเดียวในรูปจังไดมีโลโก้เพิ่นพุ่นน่ะ
คุณล่ะโลโก้เพิ่นอย่างดีเลย
เริ่มต้นที่500คะแนนครับผมใครอยากประมูลเข้าวัดนะครับ
มันสีดำนะมันเหมาะกับพี่มากเลยนะหนู
ประมูลพี่บอดอีกประมูล 5,000 ครับ
5,000ครั้งที่หนึ่ง
เอาเร็วๆ 5,000 แล้ว
5,000 ครั้งที่สอง
เอาไม่ให้เฉย
บ่ให้
ไม่ให้แล้วล่าสุด
5,000กับบ่ให้เนาะนี่ล่ะเพิ่นเห็นคุณค่าของของทุกชิ้นที่พ่อแม่ FC ให้มา
เขาขออนุญาตแล้วเมื่อกี้เขาจะประมูลเข้าวัดตัวนี้
ประมูลเข้าวัด
ใช่กฐิน
อะล่ะไปแล้ว
เป็นบุญน้ำกัน
เจ้าสิบ่ให้ข่อยอีหลีติเดียวนี้ คือเป็นไห้แท้เป็นไง
เขาบอกต้องประมูล
ตัวมีตัวเดียวในโลกไปแล้ว
ตัวเดียวในโลก
มีตัวเดียวในโลกคนเพิ่นประกาศ
อันนี้ก็จะประมูล
ทางคุณแล้วพี่น้องจ๋า
โซเฟียเหมือนกันนี่
อ้าว เอาแล้วนั่น
มีคนเดียวในโลกที่สวยขนาดนี้
มีคนเดียวในโลก
20 ล้าน
รีบรีบแหละ
มีคนเดียวในโลกฝรั่งหมอลำ
รีบอ่ะ มีคนเดียวอีหลีเด้อเนาะ
นี่ดูโซเฟียตั้งแต่70กว่าปีที่แล้วดิในทีวี
20 ล้าน
โซเฟียยังไม่เกิด
โอ้ย
ลูกสาว
เดี๋ยวพี่วันนี้สิพาไปเบิ่งเพิ่นไปประกาศ ประมูลเสือแล้ว
ครับพี่แก้ม
ตำหุงอีก ตำหุงมันมือหรอคนมันนี่ ตำหุงสามค่ะ
นี่นะครับ ป้าปีจะผลไม้มา FC มาเยอะมาก นี่ครับ
ไม่กำเงินมาเอา
ระวังนะระวังนะขึ้นรถไปยางแตกแล้วผมบอกไว้ก่อนเลย
เอา
โอนก็โอนมาทันแล้วเอาเงินมา
โอ้บ่แฟร์โพดบ่ให้หมู่เล่นน้ำเดียวไปแล้ว
อ้าวรับเงินมาแล้วนะเนี่ย
เอา
เอาตอนแรกเราให้5,000
เขายัง
ไหนรางวัล
เขาบอกว่ายังไม่ประมูลเลยเขาบอกมาประมูลก่อนยังไม่จบ
ไม่ใช่นะ500ป่ะ
เขาให้ 3,000 อยู่นี่
เขาหยัดเงินไปแล้วเนาะ
มาแล้วลูกมาแล้วลูก
รถครับรถครับรถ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  รถนะจ๊ะรถนะจ๊ะ โอ้ยได้เงินแล้ว
เรายิงเสียงหนึ่งแล้ว เสียงหนึ่งไม่จำเป็น
ป้าดไอ้เสื้อยายไรก็สวยเนาะ
เสื้อยายไรสวยมาก เพราะว่าใส่
ป้าด FC ก็มา ป้าดช่วยยก
ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณครับมาช่วยยก ขอบคุณครับ
บัตรเพื่อจ้าพ่อเดี๋ยวมาตรงนี้นะ
ตรงพ่อเลยข้างในเลยครับ โอ้โอ้ นี่เขาเอามาให้ เนี่ยอ่ะยกให้ป้า
เรียกหนูป้าหนูแบบ
เนี่ย ครับยาย
พี่ตื่นตั้งแต่11 โมงเฮ้ยตื่นแต่9 โมง นอน6 โมง กิน
อืมมีอีก อ๋อเหลืออีกตัวหนึ่งลูก ครับพ่อ อันนี้ถ่ายแล้ว อันนี้
วุ่นวายมาก พี่คือวุ่นวายมากตอนนี้
ใช่หรือเปล่า ได้นะ
พี่คือวุ่นวายมากตอนนี้
งงมากพ่อ
อุ้ย
ลงได้ก่อนนะคะเจอกันที่งาน
จ้า
พี่จะไหน
กากบาท โอ้โอ้เสื้อสร้อย
โอ้ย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  คืองามค่ะแต่สาว
40,000กว่าเด้ตอนนี้
มันมีจีอยู่แล้วลูกใช่นั่นแหละ เอากรรไกรมาเลยค่ะ ตัดผมออกไปเลย
เอาขนาดนั้นเลยตีแค่ใส่สร้อย
ไปพวกเราไป
ป๊าด ป๊าดไม่หน่อย เอ้ย
แกพอว่างไหม
เอาไม่คืออยู่นี่
หาพระเอก
ไม่ครับ
เสื้อแบบนี้ บอกหรือเสื้ออ๋อเสื้อรอ เสื้อรอ
ใช่หมายถึงว่าบอกเต๋า จดมาลัยไว้ก่อน
เราเคยไปใช้หรอ ตะกร้าไว้
เออ อะไรนะ ใช่เหรอ
ตะกร้าหวานบะแม่นาวคือบอก
เอาหน่าคือว่าใส่ชุดงาม
พี่หมอน เฮ้ยนี่ไงเขา แม่ เอากระเป๋าผ้ามาให้ เอาเสื้อออกไหมเอาของ เอาเสื้อออก เอาเสื้อ เอาเสื้อพับให้เรา แล้วกระเป๋าผ้ามา
เสื้อใครนี่
เสื้ออุ๋งอิง นี่จะถือถุงผ้าแบบสวยๆแบบนี้
อ๋อ
เข้ามาให้ลูกสาว <laughs> เข้ามาให้ลูกสาว
เขาเอามาให้ลูกสาวค่ะ
ค่ะ ถือโปรโมทให้ลูกสาว
เดี๋ยวเขาเอามาให้ลูกสาวค่ะไม่ใช่เอามาให้ตัวเอง
ลูกสาวเมื่อกี้ไอ้นี่เมื่อกี้ไปประมูลแล้วได้1,000
ใช่ไหม
ยังไม่ทันประมูลเดินออกไปเขาให้1,000แล้วเขาวิ่ง
อันเนี้ยเหรอ
วิ่งเชิด เสื้ออีกตัวหนึ่งตัวดำเมื่อกี้แม่สวยมากเลยนะ
อ๋อ อันนี้คือเก็บ
อันนี้เก็บ
คะ บัตรค่ะ
บัตรแข็งค่ะกี่ใบคะ
ใส่ฮึ
บัตรแข็ง2ใบอยู่กับพ่อเอกแป๊บนึง
สวัสดีครับ
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ บรรยากาศ